ราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงเปลี่ยน ส่งอิทธิพลอย่างไร รู้ทันดวง สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ทางลัคนาและราศี เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไป ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ราหูนั้นขยับย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีกรกฎ อิทธิพลทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเข้าสู่สภาวะการเปลี่ยนแปลง และดาวที่ดีก็มีมาก มีการขยับเปลี่ยนผ่านไปอีกก้าวหนึ่งของชีวิต เข้าสู่ความเจริญก้าวหน้า การปรับเปลี่ยนในหน้าที่การงานไปในตำแหน่งที่ดีกว่า สูงกว่า หรือการย้ายที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง การย้ายที่อยู่อาศัย และก็อาจได้รับทรัพย์สินมรดกอีกด้วย ก่อนที่ราหูจะย้ายชาวลัคนาราศีกรกฎ บางท่านบางคนก็อาจมีปัญหากับครอบครัว มีความทุกข์อะไรบางอย่าง หรือความรักที่ไม่ค่อยจะชัดเจน การหาเงินหาทองในที่ผ่านๆมา เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก การได้มาที่ไม่ได้ง่ายนัก มีทั้งเรื่องส่วนตัว คดีความฟ้องร้อง มีความผิดหวังเสียใจต่างๆ หรือแม้แต่ดวงดาวที่ดี บางทียังมีเรื่องของการติดขัดอยู่บ้าง และก่อนราหูจะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีเรื่องให้เจ้าชะตานั้นต้องได้แก้ไข ต้องคลี่คลายแก้ปัญหา เจ้าชะตานั้นต้องใช้ความอดทน พยายาม ความรู้ความสามารถที่มีในการจัดการปัญหาต่างๆ ก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นไปให้ได้ และเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะสามารถจัดการอะไรได้ค่อนข้างจะดี และจะประสบความสำเร็จผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ อะไรที่เจ้าชะตามีการตัดจบ ปรับเปลี่ยน หรือการแก้ไข ล้วนแล้วแต่เป็นความสำเร็จทั้งสิ้น ให้ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในครอบครัว และการประกอบกิจการงานใด ต้องไม่คดโกง ให้ยึดมั่นในความถูกต้อง ความซื่อตรง นำมาซึ่งความสำเร็จ ในช่วงนี้เจ้าชะตานั้นจะเอาแต่ใจตัวเอง จะชอบเที่ยวเป็นพิเศษ การเที่ยวกลางคืน หรือการคบค้าสมาคมกับกลุ่มเพื่อน ให้ระวังความรุนแรงทางด้านอารมณ์ ความลุ่มหลงได้ง่าย ลุ่มหลงอะไรบางอย่าง ที่ไม่มีความพอดี ระวังอารมณ์ของตนเองให้มาก ให้ระวังการทะเลาะกับคู่ อย่างหงุดหงิดหรือใช้อารมณ์ เพราะจะนำมาซึ่งความขัดแย้งของชีวิตคู่ เพื่อนหรือคนใกล้ตัว คนในครอบครัวอาจเกิดความขัดแย้งจากวาจา คำพูดของชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นช่วงที่ให้ระวังคำพูดให้มาก คำพูดที่ใช้เจรจาติดต่อสื่อสาร พูดให้น้อยลง คิดก่อนจะพูด ต้องใช้สติและปัญญาให้มาก และจะมีความสุ่มเสี่ยง ทำให้เกิดการเสียชื่อเสียง เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ต้องใช้สติและปัญญาเพื่อผ่านเรื่องราวที่มีความสุ่มเสี่ยงเหล่านี้ไปให้จงได้ ระวังการถูกหลอกถูกโกง เกณฑ์การให้คุณของดาว นอกจากราหูจะให้คุณแล้ว ช่วงระยะเวลาเดือนตุลาคม ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวพระพุธ ดาวนั้นเริ่มเดินปกติแล้ว เกิดความคลี่คลาย ให้คุณแก่ชาวลัคนาราศีกรกฎ สามารถที่จะทำงาน ทำเงิน หารายได้ มีความเจริญก้าวหน้า อีกทั้งในเรื่องร้ายๆ ก็จะค่อยๆหมดไป พ้นจากสิ่งที่ไม่ดี ก้าวไปสู่สิ่งที่ดี ยิ่งมีความอดทนอดกลั้น ทำมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้รับมากเท่านั้น ทำมากได้มาก มีโอกาสได้เงินทองแบบฟลุกๆ มีความโชคดีมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในครึ่งปีหลังจะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวที่ดี และส่งผลต่อลัคนาราศีกรกฎเยอะขึ้น อย่างเช่น มุมของพระราหูที่มีการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายราศีในช่วงปลายปี จะส่งผลดีในเชิงของความก้าวหน้า สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ ถ้าเกิดงานที่เจ้าชะตาทำนั้น เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทาง หรือมีโอกาสเชิงเปลี่ยนแปลง จะส่งผลดีในเรื่องของตำแหน่งที่ดีขึ้น มีชื่อเสียง หรือของเดิมอาจจะต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ครึ่งปีหลังเป็นช่วงของการตั้งสมาธิ เจ้าชะตานั้นจะโฟกัสทำอะไรก็สามารถทำให้ดีอย่างใดอย่างหนึ่ง จะได้ทำงานที่ใช่ ทำงานที่ถนัด ได้เจอในสิ่งที่ชอบ ปัญหาจุกจิกกวนใจก็ค่อยๆลดน้อยถอยลง ภาระความเหนื่อยใจในเรื่องของการทำงานก็ลดน้อยลง เรื่องดีมีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ อย่างดวงดาวที่แรง ครึ่งปีหลัง ดวงดาวจะค่อยๆย้ายออก ก็เลยจะส่งผลให้มีความสบายใจ และยังคงส่งผลดีในเรื่องของงาน การทำธุรกิจ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีรายได้ที่ดี มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น อาจเป็นเรื่องของการหาเงิน รายได้ที่ดี หรือโอกาสในเรื่องของรายได้พิเศษ แต่ไม่ได้มาจากโชคลาภ ภาพรวมสรุปก็คือ ในการย้ายของราหู ถือว่าให้คุณมากกว่าโทษ ถึงแม้ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎ จะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆอยู่บ้าง ความไม่ราบรื่นมากแค่ไหน สุดท้ายแล้วนั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็จะแก้ไขอุปสรรคนั้นได้ ชีวิตก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีชื่อเสียงที่ดีขึ้น มีเครดิต ความน่าเชื่อถือ เป็นที่ยอมรับจากสังคม ทั้งหมดทั้งมวลต้องมีสติให้มาก มีความรอบคอบไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต แนะนำให้ทำบุญทำทานแล้วสร้างสิ่งที่เป็นกุศล การสวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำทุกวัน เพื่อช่วยผลักดันให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น หากใครรู้สึกเป็นทุกข์ มีความเครียดความกังวล ชีวิตย่ำแย่ ให้สวดบทสวดอิติปิโส ยิ่งสวดมากเท่าไหร่ จะยิ่งดีต่อตนเอง สวดตามอายุตนเอง และบวกเพิ่มอีกหนึ่งจบ หรือหนึ่งร้อยแปดจบ สวดทุกวันอย่างต่อเนื่อง ผู้หมั่นภาวนาก่อนที่จะทำบุญให้ทานใดๆ หรือสวดก่อนที่จะเข้านอนเสมอมิได้ขาด ท่านว่าจักเป็นบุญบันดาลอันประเสริฐ เลิศล้ำด้วยลาภผล เป็นเศรษฐีมิต้องยากจนแล ถ้าชีวิตกำลังตกในช่วงที่ยากลำบากจริงๆ แนะนำสวดพระคาถาวันละหนึ่งร้อยแปดจบ แล้วจะเห็นทางออกของชีวิต เป็นบทสวดที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีอานิสงส์ บทสวดอิติปิโส สวดเพื่อสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงชะตาและความเป็นสิริมงคล ป้องกันอันตราย รวมถึงคุ้มครองให้แคล้วคลาดในด้านอื่นๆอีกด้วย ขอให้ทุกท่านสำเร็จสมปรารถนาทุกท่านค่ะ อัปเดตดวงใหม่ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะคะ